ได้ มีหลายคนถามว่า สาวพรคือมักตดใส่ไหลสดว่ะ
เขาถามทั่วประเทศนั่นล่ะ
ถาม กั้นบ่อยู่เด้อ สิบอกซะ
โอ้ย
ผู้ใดกั้นตดอยู่แน่พิมพ์มาโลด
โม่เป็นตาหน่ายแต่บัด
มีไผกั้นตดอยู่ได้เนาะ
มันมายังสิกั้นบ่ได้ภาษาตดซื่อๆตดกับตดเจ้าของแหม กั้นกับเฮาผิดตัวละเป็นผู้กั้นก็ได้ ตดเจ้าของหยังมันสิกั้นบ่อยู่อยู่นี่ปล่อยออกคอยออกแห้งไปได้ก็ได้ตัวปลาร้าตดซื่อๆโอ้ยคนผู้จบจบงามๆจังได๋ไปหาตดใส่ไรสดสดให้คนเบิ่งปานนั้นแหม พอนเอ้ยพอนเจ้าว่าอยากอายเจ้าก็ย้านข่อยอยากอายนี่เป็นหยัง ตดกับตดโพดตดโพเว้ย คอยเฮ็ดออกมานี่เป็นหยัง ตดก็ได้คอยปล่อยออกมาเจ้าอย่าไปปิดเฮ็ดแห้งปานนั้นคอยเป็ดออกมาจังซี่ก็ได้ตดก็ตดเจ้าของ โอ้ย อันนี้เจ้าก็เบ่งเบิดเหี่ยเบิดแห้งเนาะตดอยู่เมืองลาวมันดังฮอดเมืองไทยพี่ ตดก็ตดโพดตดโพ ข้อยว่าเจ้าตั้งใจตดบ่คักนั่นล่ะ คนจังได๋จะมาตดคักตดแหน่สิติ ตดก็บ่แม่นตดธรรมดาตดบักแงงดากตดบักคักนี่แหม โอ้ข้อยละเหลียใจแฮง ห้วยคันมันปีนได้คือใส่ไก่มันบ่ปีนเพราะแห้งล่ะบ่อีหยังก็ได้ ก็เบ่งใส่เบิดเหี่ยเบิดแห้งแหมข้อยบอกว่าข้อย